สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 23 พฤษภา 65 จะพามาดูพ่วงรถไถนะครับ อันนี้เป็นเพลาล้อคู่ ความยาวที่ 4 เมตร สูงที่ 70 เซน เปิดได้ทั้ง 3 ทางนะครับ เป็นรางหน้า 5 คัสซีหน้า 5 อู่เราก็จะซับคอให้แบบนี้ทุกจุด คอล่าก็ 2 นิ้ว ถ้าลองเปิดฝาข้าง เดี๋ยวจะเปิดฝาข้างให้ดูนะครับ ขึ้นไปถอดโซ่ก่อน อันนี้ลูกค้าสั่งเอาโซ่ด้วย ของกลาง ดูคัสซี ดูการดามเหล็กนะครับ ช่วงล่าง ดามให้อย่างนี้สวยๆ ค้ำ ค้ำหัว อันนี้ด้านท้าย เอา เปิดหมดเลย โอเค โอเค เปิดได้รอบคันนะครับ พื้นนี่ก็จะเชื่อม เดินแนวทุกจุด เดินเต็ม นี่ก็มีกล่องเครื่องมือให้ แบบนี้ เสื้ออู่แถมให้ โอเคครับ คลิปต่อไปเราจะไปเจอล้อเดี่ยวดัมมือนะครับ หนองบัว โอเคครับ ขอบคุณครับ
โอ้โหขนาดเลย เอาไปเลยไปเลยครับพวกนั้นน่ะโอ้ไปเลย